Toch heel druk. Kom hier staan, ze doen jou niks. We gaan nou zeg maar bidden. โอ้น้องเมย์มาไหนเมย์มา แม่มันนะ ไปไปไป ไปไป ไม่ใส่เลย เดินมากันนาลีอ่ะยังใส่อยู่ร้านนี้อยู่นะ เนี่ยเดินมาแม่มันใส่ชุดสีลาย ใส่ เดินมาตรงนี้แหละ โน่นนะ แม่มัน มาเอาน้ำมาเอาน้ำ เอาน้ำ ไม่กลัว แต่ดูเด็กๆไอ้นี่นะต้องเลิก เด็กเล็กไม่รู้ ออกมาไม่ต้องมา มาเจล What are you doing? เฮ้ ก้าวเลี้ยวอยู่ที่ก้าวเลี้ยวนะคะตอนนี้ ไปกันแล้วนานแล้ว
เด็กตัวเล็กๆนะครับ หลายผู้เป็นห่วงนะเนี่ยเนาะ ใครมีลูกมีหลานตัวเล็กๆไม่ ส่งเสริมให้มาอยู่แถวนี้นะครับ
ใกล้
เล่นไกลๆนิดนึง มอเตอร์ไซค์นะครับ
โอเค โอ้ยโอ้โหเจละ
สักอีกไม่ถึงอีกอึดใจแล้วนะครับ วินาทีระทึกใจก็จะถึงแล้วนะครับ
เขาทำอะไรนะ
ทุกคนที่ได้ที่ ก็จะได้ของทุกคน ไม่ต้องรีบ ค่อยๆมาขึ้นของที่ศาลตรงนี้ กรรมการจะเตรียม รับท่านว่าท่านได้อะไร นะครับท่านได้อะไร ก็จะไปหยิบของมาให้ท่าน นะครับ
ดูสว่าค่ะ
เขาไม่เสียวแล้ว